ครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเรามาเสนอที่ดินโฉนดคุดแดงนะครับ ติดถนนหลักเส้น สี่ศูนย์สามหก นะครับ นะครับ วิวภูเขาสวยๆเลยนะครับผมที่ดินตรงนี้นะครับ เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ มีเนื้อที่ มีเนื้อที่ สิบเอ็ด ไร่ สอง งานนะครับ ที่ดินของเราที่จะขายอยู่แปลงตรงด้านหน้านี้เลยนะครับ นี่ครับ แปลงที่จะขายลึกเข้าไปด้านหลังอยู่ที่ สามร้อย เมตรนะครับ ติดถนน ลาดยางเส้นหลักนี้ก็กว้างอยู่ที่ หกสิบ เมตรนะครับ วิ่ง ไปเส้นทางนี้ก็จะออกไปยัง ตำบลหนองกวางนะครับ นี่ครับ วิวภูเขาสวยๆแบบนี้นะครับ หน้าแปลงกว้างอยู่ที่ หกสิบ เมตรเลยนะครับ นี่ครับ เป็นแปลงที่ดินที่ ระบบดินดำดีมากครับ นี่ครับ แนวขอบเขตของเรานะครับ ก็เริ่มจากแปลงที่ติดไร่แปลงข้างแปลงไร่อ้อยนี้เลยนะครับ ที่ดินของเราตรงนี้ต่ำกว่าถนนประมาณสักหนึ่งเมตรได้นะครับ ติดถนนสามด้านนะครับ ด้านถนนหลักและถนนด้านข้างและก็ด้านท้ายนะครับ เพื่อนบ้านข้างเคียงมีนะครับ ไฟฟ้ามีนะครับ ที่ดินของเราตรงนี้นะครับ หน้าแปลงหันไปทางทิศเหนือนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นทางทิศตะวันตกนะครับ ด้านท้ายวิวภูเขาก็จะเป็นทางทิศใต้นะครับ ส่วนด้านถนนเส้นนี้นะครับ คือทิศตะวันออกนะครับ ก็จะมองเห็นวิวภูเขาโดย รอบแปลงเลยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราพาไปชมโดยรอบๆของแปลงนะครับ กับที่ดินตรงนี้ รถไปมาสัญจรเยอะนะครับ บริเวณแถวนี้ ข้างเคียงก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ นี่ครับที่ดินของเราแนวขอบเขตก็จะอยู่หลังเสาไฟนี้เลยนะครับ นี่ครับ หลังเสาไฟหลักหมุดของเรานะครับ บรรยากาศดีมากครับกับที่ดินตรงนี้ ท่านใดสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวเราทิ้งตำแหน่งที่ดินไว้ใต้คลิปนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ เราขอเสนอขายอยู่ที่ไร่ละ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ นี่ครับ ด้านท้ายก็จะมีเสาไฟฟ้าด้านท้ายแปลงด้วยนะครับ นี่ครับ ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เราขอเสนอขายอยู่ที่ไร่ละ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับท่านใดสนใจนะครับก็โทรสอบถามกับเราได้นะครับที่ศูนย์ แปด แปดนะครับ สี่ ห้า สองครับ หนึ่ง เจ็ด หก แปดนะครับกับผมเพชรปัญญานะครับ ที่ดินของเราตรงนี้ขุดเจาะน้ำบาดาลออกนะครับมีพื้นที่ ใต้ดินมีน้ำนะครับนี่ครับ ขุดเจาะน้ำบาดาลไว้ใช้ทำเกษตรนะครับ ปลูก ปลูกบ้านบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราตัดภาพไปด้านท้ายแปลงนะครับก็จะได้เห็นถนนสาธารณะด้านหลังและก็มีเพื่อนบ้านนะครับเดี๋ยวเราตัดภาพไป ด้านท้ายแปลงนะครับผม ครับตอนนี้เราตัดภาพมามุมด้านท้ายของแปลงนะครับก็จะมีถนนสาธารณะนะครับผมนี่ครับ ด้านท้ายแปลงนะครับ บรรยากาศโดยรอบๆที่ดินของเราตรงนี้ ปลูกมันนะครับเป็นมัน สำปะหลังนะครับระบบดินดำดีนะครับผมเพาะปลูกได้งามนะครับ บริเวณรอบๆก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านข้างเคียงนะครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับ ส่วนด้านหลังแปลงของเราก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับทำเป็นสวนกล้วยนะครับ บรรยากาศมีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวนะครับ ท่านใดสนใจนะครับกับที่ดินตรงนี้ ไว้ปลูกบ้านทำสวนผลไม้สวนผัก นี่ครับ แนวขอบเขตนะครับเดี๋ยวเราขึ้นรูปแปลงให้ดูด้วยนะครับ สิบเอ็ดไร่สองงานตรงนี้ขาย ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาได้นะครับที่ศูนย์ แปด แปดนะครับ สี่ ห้า สองครับ หนึ่ง เจ็ด หก แปดนะครับกับผมเพชรปัญญานะครับผม ครับท่านใดสนใจโทรมาได้นะครับผมสวัสดีครับ